สวัสดีครับผมช่างอัฐวาซาบินะครับวันนี้ผมจะมาสอนการบดวาล์วนะครับว่าบดยังไงให้มันอยู่สนิทแล้วเช็คยังไงถึงรู้ว่า วาล์วเนี่ยไม่รั่วไม่ซึมแม้แต่นิดเดียวนะครับมีวิธีการเช็คยังไงแล้วมีวิธีการบดแบบไหนบ้างสำหรับตัวผมเองที่ผมใช้อยู่นะครับพระเอกของเราวันนี้นะครับมี4พระเอกนะครับจะมีสปริงนะครับสปริงธรรมดาทั่วไปนี่แหละนะครับ แล้วก็นี่ครับพระเอกหลักตัวนี้จะบดใช้บดเร็วหน่อยแต่ว่าความสวยงามจะไม่สวยงามเท่าไหร่นะครับแล้วก็จะมี1ตัวนะครับนี่เดี๋ยวผมจะอธิบายว่ามันสร้างมาจากอะไรบ้างต่อไปก็เป็นไขควงนะครับ ก็คือวันนี้ผมจะพามาสอนการบดวาล์วนะครับว่าบดแบบไหนเร็วแบบไหนช้าแบบไหนสวยแบบไหนละเอียดกว่ากันนะครับ แล้วมีวิธีการเช็คยังไงถึงจะรู้ว่า วาล์วเนี่ย มันสนิทแล้วนะครับไม่รั่วไม่ซึมแม้แต่นิดเดียวนะครับแม้แต่นิดเดียวเลยนะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ว่าบดยังไงนะครับเดี๋ยวอธิบายเรื่องพระเอกของเราก่อนนะว่ามีอะไรกันบ้าง ก่อนอื่นเดี๋ยวอธิบายเรื่องพระเอกของเราก่อนว่ามีอะไรกันบ้างนะครับตัวนี้ก็จะรู้กันอยู่แล้วนะครับก็เป็นไขควงนะครับไขควงทั่วไปไขควง แฉกไขควงปากแบนก็ได้นะครับนี่ตัวด้ามก็จะเป็นเหล็กนะครับ ต่อไปก็จะเป็นสปริงนะครับตัวนี้เพื่อนๆอาจจะสงสัยเดี๋ยวไว้ก่อนนะครับก็เป็นสปริงทั่วไปนี่แหละนะครับสปริงพวกอะไรก็ได้นะครับที่มันใส่กับ วาล์วได้นะครับใส่กับวาล์วได้ประมาณนี้นะครับหรือว่าจะใหญ่กว่าก็ได้นะครับ ต่อไปนะครับตัวนี้ก็จะเป็น น็อตนะครับเป็นน็อต หัวแฉกทั่วไปนะครับตัวนี้จะเป็นน็อตขันตะกร้ารถนะครับตะกร้ารถมอเตอร์ไซค์ที่เป็นตะกร้าเลสนะครับที่จะมีบุตรรองน็อตก็จะยาวหน่อยนะครับแล้วก็จะเป็นน็อตเบอร์10ทั่วไปตัวนี้จะเป็นลูกกลิ้งกลางเสื้อ ลูกกลิ้งกลางเสื้อของโซ่เหล่าลิ้นพวกเวฟ100 110นะครับนี่ผมก็จะมาตัด สองข้างนิดหน่อยนะให้มันเป็นวงรีนะครับเพื่อที่จะได้บทนี้เดี๋ยวอธิบายให้ดูอีกทีนะครับ ต่อไปนี่พระเอกตัวนี้จะ ใช้งานง่ายแล้วก็รวดเร็วนะครับตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวบดวาล์วโดยเฉพาะเลยนะครับเดี๋ยวอธิบายเดี๋ยวจะพามาดูว่าแต่ละตัวเนี่ยมันใช้งานยังไงนะครับไปกันเลยนะครับไปเริ่มบดกันเลยนะครับ ฝาที่จะบดจะเป็นฝาตัวนี้นะครับซึ่งเป็นฝา แต่งนะครับตัวนี้เป็นฝาเวฟ110i แต่งนะครับตัวนี้จะเป็นวาล์ว26 22นะครับ ID 26 ไอเสีย22นะครับก่อนที่เราจะไป บดนะครับเราทำความสะอาดฝาก่อนนะครับตัวนี้ผมจะล้างกาวออกก่อนนะครับผม ล้างกาวออกนะครับ แล้วก็เอาแปรงขัดนะครับตัวนี้จะเป็นแปรงลวดทองแดงนะครับ ลวดทองแดงลวดทองเหลืองก็ได้นะครับอย่าใช้พวกขนที่มันแข็งเกินไปนะครับเดี๋ยว มันจะเป็นรอยฝาปะกินมันจะแลบได้นะครับ เราขัดถูไปเลยนะครับ ถูให้มันออกพอประมาณก็ได้อย่าเพิ่งให้มันออกหมดก็ได้นะครับแล้วแต่สะดวกนะครับ ให้มันสะอาดตาเราอ่ะโอเคนะครับ มานี่นะครับ ก็ใช้น้ำมันเบนซิน ล้างนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ลมเป่านะครับ โอเคเสร็จแล้ว โอเคต่อไปแล้วก็มาดูซินนะครับนี่ ซินก้าวาล์วเราก็ถอดออกด้วยนะครับฝาผมไม่ได้ล้างเลยนะครับผมเอามาสาธิตเฉยๆนะครับตอนนี้ เราต้องถอดซินก้าวาล์วด้วยนะครับนี่ ถอดออกแล้วนะครับ ต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูวิธีการบดพื้นบ้านของเราที่เราใช้กันก่อนนะครับผม นี่ ก็จะเป็นการบดโดยใช้ไขควงนะครับตอกทั่วไปนะครับนี่ แล้วก็ใส่วาล์วลงไป ใช้ไขควงตอกทั่วไปนะครับก็คือ ใช้ตัวนี้นะครับอุปกรณ์ตัวแรกนะครับนี่ เราใช้ตัวนี้เดี๋ยวหันมุมกล้องก่อนนะครับ จะได้เห็นกันชัดๆนะครับการบดทั่วไปของเราก็คือเราจะใช้ ถอดวาล์วมาก่อนนะครับ กากเพชรนะครับเราจะเริ่มที่กากเพชรน่ะจะมีกากเพชรนี่ครับ หน้าตากระปุกนะครับกากเพชรนะครับนี่จะมีสองฝั่งนะครับจะมีหยาบ หยาบนะครับนี่หยาบนะแล้วก็จะมีละเอียดนะครับการบดการตอกเนี่ยเราจะใช้หยาบก่อนนะครับเราก็จะทาหยาบไปนะครับเราต้องดูด้วยนะครับว่ามันรั่วเยอะไหมถ้ามันไม่เยอะนะครับเราไม่ต้องใช้หยาบนะครับ ถ้ามันรั่วแบบซึมๆนิดเดียวอ่ะเราก็ใช้ละเอียดนะครับนี่ ใช้ละเอียดนะครับแล้วก็ เดี๋ยวจะให้ดูว่าเราใช้เยอะไหมใช้ประมาณไหน พอนะครับนี่ แล้วก็ทาไปที่ใบวาล์วเดี๋ยวขอเปิดแฟลชก่อน นี่นะครับ ทาไปประมาณนี้เลยนะครับนี่ เท่านี้พอนะครับต่อไปนะครับนี่สปริงเรามาทำอะไรนะครับเอามาใส่อย่างนี้เลย นะครับเราก็ใส่เข้าไปที่หลอดวาล์วเลยนะครับ ใส่เข้าไปเห็นไหมนี่มันจะเด้งกลับมาหาเราโดยที่เราไม่ต้อง ดันวาล์วนะครับนี่ แล้ววิธีการบดล่ะครับเราก็เอียงฝานิดนึงนะครับเพื่อหรือว่าเราไม่เอียงก็ได้เอาวางบนพื้นอย่างนี้ก็ได้นี่ใช้แค่ควงนะครับตอก เคาะอย่างเงี้ยนะครับเคาะไปอย่างนี้แหละนะครับ เห็นไหมนี่ เราเคาะลงไปเลย นี่เคาะไปอย่างนี้เลยนะครับ ไม่ต้องเคาะแรงมากนะครับเคาะทั่วไปนี่แหละนะครับเคาะปั๊บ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  เคาะไปอย่างนี้นะครับแต่ หลักๆเลยนะครับมันจะนานนะครับมันจะนานเพื่อนๆอาจจะว่าเอ้ยแม่งนานอ่ะกว่าจะเสร็จ เหนื่อยแย่เลยแบบเนี้ยนะครับ เดี๋ยวผมขอตัดสปริงก่อนดูเหมือนมันจะยาวไป เพื่อนๆก็จะ บอกว่ามันนานนะครับนานโอ้นานกว่าจะเสร็จขี้เกียจแล้วเคาะตั้งหลายทีเป็น100 200บ้างกว่าจะอยู่นะครับ ก็เหนื่อยก่อนแล้ว ผมจึงทำตัวนี้ขึ้นมานะครับนี่ผมจึงทำตัวนี้ขึ้นมา ตัวนี้ใช้กับอะไรนะครับใช้กับสว่านนะครับ ใช้กับสว่านเดี๋ยวผมขอเสียบสว่านก่อน เดี๋ยวปรับมุมกล้องก่อน นะครับนี่ใช้กับสว่านมันจะใช้ไงนะครับเวลาเราบดเนี่ย สว่าน มันก็จะหมุนนะครับตีนี่ ตีหน้าสัมผัสใบวาล์วอย่างนี้ตีปัก พอมันไปถึงตรงที่ผมตัดปุ๊บมันก็จะเด้งขึ้นมา ไปดูอีกฝั่งนึงมันก็จะกดปักอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวมาทำให้ดูนะครับเราก็ใส่เข้าไป เห็นไหมดูสังเกตนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับนี่ เห็นไหมนะมันก็จะเปิดปิดเปิดปิด เราต้องจับไว้ด้วยนะครับ เห็นไหม มันจะดูรอบช้าๆนะครับจะได้เห็นชัดๆ เห็นไหมนะครับเนี่ยมันก็จะเปิดปิดเปิดปิด นี่ครับวิธีนี้มันจะเร็วนะครับมันจะเร็วนะครับแล้วอีกอย่างนะครับหน้าสัมผัสเนี่ย ระหว่าง เดี๋ยวอธิบายฟังนะครับหน้าสัมผัสนะครับ วิธีนี้จะเร็วขึ้นมาอีกนะครับเร็วกว่าเราไปนั่งเคาะอย่างนี้นะครับ หน้าสัมผัสเนี่ยของหน้าใบวาล์วนะครับแล้วก็หน้าของบ่าวาล์วตัวนี้นะครับนี่ มันจะเงานะครับเงาแล้วก็เรียบนะครับเรียบไม่เป็นรอยขีดข่วนนะครับ และอีกวิธีหนึ่งนะครับก็คือ ตัวนี้นะครับ พระเอกที่เร็วที่สุดนะครับคือตัวนี้นะครับมันใช้ยังไงนะครับนี่ ตัวนี้วาล์วเราใส่ไปเลยนะครับวาล์วเราใส่ไป คว่ำฝามาดูหลังวาล์วนะครับนี่มาดูหลังวาล์วนะครับตัวนี้นะครับเราก็คลายออก ตัวนี้เป็นเครื่องมือที่ทำขึ้นมานะครับผม DIY นะครับนี่ ปุ๊บแล้วก็เสียบไปที่ แกนวาล์วเลยนะครับเราก็ขันนะครับตัวนี้จะเป็นเบอร์14 13 14ขันได้นะครับ13จะเป๊ะนะ แล้วก็ล็อกนะครับ นี่ พอล็อกปุ๊บนี่เห็นไหม มันจะหมุนนะครับใบวาล์วมันจะหมุนเนี่ย เราจะบดด้วยใช้การหมุนนะครับการหมุน หมุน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 อย่างเงี้ยนะครับ โดยใช้สว่านเหมือนเดิมนะครับ ไม่รู้ว่าเห็นกันไหมเดี๋ยวขยับกล้องมาอีก กว้างเหลือเกินมือเนี่ย นี่นะครับ เราก็ใช้สว่านเหมือนเดิมนะครับ ในการบดนะครับ สว่านจับเห็นไหมตัวนี้จะหมุนแล้วนะครับนี่ ตัวนี้จะหมุนแล้วดูเห็นไหมตัวนี้จะหมุนแล้วนะครับนี่จะหมุนนะครับพอวาล์วเนี่ยมันก็จะหมุนเหมือนกันนะครับนี่ หมุนพอหมุนปุ๊บเรากดวาล์วลง นี่ มันจะบดแบบตัวนี้บดแบบหมุนเอานะครับปั่นเอา ตัวนี้จะเร็วนะครับบด ไม่นานนะครับมาสักผมให้สัก20 วิแล้วกันนะครับกดค้างไว้เนี่ย10 วิก็พอ ไม่ถึงด้วยซ้ำนะครับมันเนี่ยเรากด เมื่อกี้แบตกล้องหมดนะครับเรากดค้างอย่างเงี้ยมันหมดช่วงผมพูดว่าเรากดค้างอย่างนี้นะครับ ผมแนะนำว่าอย่ากดแช่นะครับอย่ากดแช่นานนะครับสมมุติเราจะปั่นเงี้ยเรากดลงปุ๊บปั่น ประมาณสักวิครึ่งถึง2วิเนี่ยเราก็ยกวาล์วขึ้นนะครับ ดันออกดันเข้าเงี้ยกดลงปั่น2วิปล่อยยกขึ้นลง2วิยก2วิยก นะครับทำอย่างนี้นะครับเพราะว่าอะไรหน้าสัมผัสเนี่ยระหว่างใบวาล์วแล้วก็บ่าวาล์วเนี่ยถ้ามันเสียดสีเยอะๆเนี่ยมันจะเกิดความร้อนนะครับมันจะเกิดความร้อนมันจะไหม้นะครับมันจะไหม้นะ เราก็ทำอย่างนี้แหละนะครับ แต่ตัวนี้ข้อเสียมันจะเป็นยังไงนะครับ ข้อเสียมันจะเป็นยังไงหลายคนก็อยากจะรู้อีก ทำไมถึงบอกว่าตัวเนี้ยมันเร็วแต่ว่ามันไม่ละเอียดเหมือนตัวนั้นนะครับ ข้อเสียเนี่ย <coughs> เวลามันหมุนเนี่ยกากเพชรนะครับ กากเพชรเนี่ย มันจะหมุนเสียดสีคล้ายกับว่าเราอะไรไปขูดอ่ะ มันก็จะทำให้บ่าวาล์วแล้วก็ใบวาล์วเนี่ยหน้าใบวาล์วเนี่ย เป็นร่องเป็นเส้นน้อยๆเล็กๆนะครับรอบใบวาล์วนะครับ รอบใบวาล์วเดี๋ยวผมล้างเอาให้ดู เมื่อกี้ผมปั่นไประยะหนึ่ง น่าจะเห็นอยู่หรอก นี่ครับ เนี่ยสังเกตไหม มันจะเป็นเส้นๆนะครับมันจะเป็นเส้นๆน้อยๆเล็กๆนะครับ ประมาณทัก 2-3 เส้นนะครับแต่ถามว่ามีปัญหาไหม ถ้ามันไม่เส้นลึกมากมันไม่มีปัญหานะครับถ้า ใช้กากเพชรละเอียดนะครับมันไม่ค่อยมีปัญหานะครับแต่วิธีนี้จะเร็วมากนะครับใช้กับเครื่องมือตัวนี้ที่สร้างขึ้นมานะครับเนี่ย นะครับ ตัวนี้ก็สั่งลุงกึ่งสร้างขึ้นมานะครับ แต่ถามว่าแบบไหนที่เราหาได้ง่ายๆเลยก็คือตัวนี้เนี่ยตัวนี้นะครับจะง่ายมากนะครับใช้กับ สปริงเนี่ย ใส่เข้าไปบดวาล์วเนี่ย นี่ ใช้กับสว่านที่เราสร้างขึ้นมา ตัวนี้จะใช้งานง่ายมากนะครับแล้วก็เร็วเหมือนกันนะครับ แล้วกดอย่างเงี้ย เพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่าตัวเนี้ยแช่ได้นะครับแช่ได้ถ้าสว่านเราไม่พังนะแช่ได้เลยนะครับใบวาล์วเนี่ย ไม่แน่นอนนะครับแต่พอเราบดเสร็จแล้วล่ะนะครับเราจะเช็คไงว่าแม่งมันละเอียด 100% แล้วนะครับ เราล้างก่อนเลยนะครับเราล้างก่อนนะครับเดี๋ยวผมพามาเช็คเลยว่าเช็คแม่งยังไงมันถึงจะโอ้โหละเอียดแบบ ไม่รั่วไม่ซึมสักนิดอ่ะ เราก็ล้างใช้แปรงสีฟันเนี่ยถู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  ล้างเมื่อกี้เราบดไอดีไปใช่ไหมครับ ไม่รู้ว่าจะอยู่ไหมนะครับเพราะว่าเราบดแป๊บเดียวเอง เราก็ไปสลับกันมา เป่าลมให้สะอาดนะครับนี่ ใส่วาล์วลงไปนะครับใส่วาล์วลงไป ตามด้วยสปริงสปริงผมใช้เป็นสปริงในคลิกพอนะครับ แหวนลองใส่ลงไป เพราะว่ามันค่อยเอามือกดลงได้นะครับ นี่แล้วก็ใส่เล็บม้าใส่อะไรให้ครบนะครับ แหวนรองสปริงตัวบนใส่เข้าไป นี่ สปริงใส่เข้าไปแล้วนะครับต่อไปนะครับผม เอามืออุดรูหัวเทียนไว้นะครับนี่ปิดรูหัวเทียนไว้นี่ไม่รู้ว่าเห็นไหม ปิดรูหัวเทียนตรงนี้ไว้นะครับเพราะว่าผมไม่ได้ใส่หัวเทียนให้ดู ใช้น้ำมันนะครับหยอดเข้าไปที่เบ้า ใช้ลมนะครับเป่ารูไอดีนะครับนี่เราบดไอดีเป่ารูไอดีดูนะครับ เห็นไหมสังเกตดูนะมีน้ำมัน เพราะว่าอะไรเพราะว่าการใช้เป่าลมเนี่ยเราจะรู้นะครับว่า มันซึมไหมนะครับถ้าเราแบบใช้น้ำมันเทเข้าไปในรูไอดีเนี่ยเราไม่รู้นะครับกลัวมันจะซึมมันนานนะครับแล้วซึมมาเนี่ยนิดเดียวแล้วมันก็ระเหยนะครับแต่ถ้าเราใช้วิธีนี้ดูนะครับ เห็นไหม นี่คือไม่อยู่นะครับเห็นไหม หรือว่าสปริงมันอาจจะล้างไม่ดีก็ได้เพราะว่าสปริงมันเป็นแค่สปริงนุ่มๆเองนะครับนี่เป็นสปริงของคลิกนะครับของตัวในคลิกนะครับสปริงของมันก็ตัวนี้นะครับผมไม่ได้ใส่ให้ดูนะครับนี่นะครับผมเช็ควิธีนี้นะครับผมบดแล้วก็เช็คไปวิธีนี้นะครับ มันจะรู้ว่าละเอียดจริงไหมนะครับ มันจะไม่ซึมสักนิดเลยนะถ้าเราเป่าเอียงซ้ายเอียงขวาเป่าดูแล้วไม่มีฟองอากาศผุดขึ้นมาสักนิดเลยเนี่ยอยู่ 100% นะครับ รถเชงรถแข่งรถอะไรต่างๆผมใช้เทคนิคนี้เลยครับ ผมใช้การเช็คแบบนี้เลยนะครับแล้วหลายช่างก็ใช้การเช็คแบบนี้นะครับแต่บางช่างก็ไม่ได้ออกมาบอกนะครับหรือว่าอาจจะบอกมาบอกแล้วนะครับแต่ผมไม่ค่อยได้ดูนะครับไม่ค่อยได้เข้า YouTube หรือ ส่องโลกโซเชียลเท่าไหร่วันนี้ผมถึงมีโอกาสมาบอกนะครับเพราะว่าน้องๆเนี่ยขอกันมาเยอะนะครับว่าบดวาล์วรถเชงเนี่ยเขาบดยังไงพี่นะครับว่ามันถึงจะอยู่ 100% นะครับ ก็ประมาณนั้นแหละครับเราก็จะบดอย่างเงี้ยนะครับเนี่ย สายกากเพชรนะ แตะ ถ้าเราบดเร่งรีบนะครับผมแนะนำอุปกรณ์ตัวนี้ เร็วนะครับผม กดแช่เลยนะครับ มา3วิจืดปล่อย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 มัน5ครั้งเสร็จนะครับไม่รั่วแน่นอนนะครับ แต่ถ้าเราอยากละเอียดหน่อยนะครับผมแนะนำว่าตัวนี้ ไม่ต้องมานั่งเคาะนะครับ นี่ก็จับวาล์วมาสปริงหายแล้วกิ้งไปไหนแล้วเนี่ย ไอ้สปริงไปไหนแล้ววะ เนี่ยเราก็ใส่สปริงนะครับใส่สปริงเข้ามาอย่างเงี้ย ใส่สปริงใส่วาล์วเข้าไป ถ้าไม่ขี้เกียจนะครับ ขยันดีด กินท่อมอย่างเงี้ยแล้วเคาะไปเลยเคาะไปเงี้ย ไม่เลยทำเคาะไปอยู่เงี้ย แต่ถ้าโอ๊ยกูรีบไปแต่กูไม่มีเครื่องมือ DIY ตัวนี้เหมือนช่างเขาไปกูใช้ตัวนี้นะครับ ปั่นลงไป แช่ไปเถอะถ้าสว่านมึงไม่พังอ่ะ จริงไม่มีไหมนะครับถ้าสูตรเนี้ยไม่มีไหมนะครับหน้าใบบานเนี่ยไม่ไหมแต่ถ้าตัวเนี้ยแช่ไม่ได้ครับไหม้ดำไม่อยู่นะครับผมก็แนะนำตัวนี้นะครับนี่ บดไปเรื่อยๆนะครับแล้วเราก็ดูนะครับนี่ เราก็มาดูว่าเอ้ย กากเพชรเนี่ยมันเริ่มละเอียดยัง ยกใบบาวขึ้นดูนะครับ นี่ แล้วก็ ไม่เข้าเหี้ยมองไม่เห็น ดูเงี้ยแล้วก็ยกใบวาล์วขึ้นมาปุ๊บดูหน้าใบวาล์ว เฮ้ยกากเพชรมันละเอียดจังว่าดูส่องดูนะครับมันละเอียดแล้วแล้วก็เอาออกมาล้างดูแล้วก็ใส่สปริงวาล์วทำเหมือนผมบอกเทน้ำมันลงนะครับน้ำมันก็ได้น้ำก็ได้น้ำถึงไม่เปลียงนะครับไม่เหมือนน้ำมันน้ำใส่นี้ก็ได้หาเทียนใส่ไว้นะครับแล้วก็เป่าลมดูเป่าเป่าโอ้ไม่รั่วไม่ซึมแล้วไม่มีฟองอากาศเหมือนช่างบอกเลยนะครับละเอียด 100% นะครับ 100% ผมใช้สูตรนี้เทคนิคนี้มาก็ กี่ปีแล้วว่าเฮียตั้งแต่เปิดร้านก็หลายปีแล้วนะครับ ก็ลองไปปรับใช้กันดูนะครับหากคลิปนี้เป็นความรู้ให้ใครนะครับสำหรับคนที่ขอมา10 กว่าคนเลยนะ ไอ้เหี้ยทักมา10 กว่าคนเลยกดไลค์ให้ด้วยนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวขออะไรมาผมจะพยายาม ทำคลิปออกมาให้นะครับ ผมจะพยายามทำคลิปออกมาให้นะครับ ฝานี้เป็นฝาลูกค้านะครับยังไม่ได้แก้ให้นะครับ ตัวนี้นะครับตาได้ตาดีตาดีตาเสียนะครับตอนนี้ก็ฝาลูกค้า ถอดมาบอกว่าให้อะไรวะ ให้เปลี่ยนหลอดให้นะให้เปลี่ยนหลอดนะฝาตัวนี้ลูกค้าวิ่ง 140G นะ <laughs> ตาดีได้ตาร้ายเสียนะครับก็สเต็ปที่ทำที่ผมนี่แหละนะครับแกงข้าวแกงของผมนะครับ ใครสนใจสั่งซื้ออะไรต่างๆนะก็ ทักไปที่ Facebook ช่างอัฐวาซาบิหรือว่าเพจร้านช่างอัฐวาซาบิได้เลยนะครับผมก็ลิงก์ Facebook อยู่ใต้ล่างคลิปนะครับลิงก์เพจลิงก์อะไรอยู่ใต้ล่างคลิปหมดเลยนะครับช่องทาง TikTok ในการคอมเมนต์ตอบคลิปตอบคำถามระยะสั้นนะครับไปถามใน TikTok ได้ผมจะตอบใน TikTok ให้แต่ว่าบางคลิปมันยาวผมทำลง YouTube ให้นะครับ ก็น้องๆที่ขอมา10 กว่าคนก็ฝากกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับร้อนมากเลยอาบน้ำก่อน ขอบคุณครับที่รับชม